ค่ะแล้วกลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะอาจารย์คะอ้อยเคยพูดคุยกับอาจารย์อาจารย์บอกว่าในประเทศจีนเนี่ย เมื่อมีการระบาดของอะไรก็ตามเนี่ยชาวจีนเขาก็จะมีกรรมวิธีในการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะทั้งการใช้ยาก็ดีใช้สมุนไพรก็ดีและการป้องกันก็ดีมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการระบาดของไข้หวัดแรงๆเนี่ยอาจารย์บอกว่าประเทศจีนเขาจะใช้น้ำส้มสายชู
ครับ ฮะ ครับ
หลายท่านอาจจะแปลกใจพออ้อยพูดคำว่าน้ำส้มสายชูเขาจะงงว่าเอาน้ำส้มสายชูมาใส่ก๋วยเตี๋ยวเหรอเพื่อป้องกันทำยังไงอาจารย์
อ๋อ
ปกติเอาปกติก่อน
คือปกติคืออย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำส้มสายชูน่าจะเป็นหวัด
หวัด
อ่า
ป้องกันหวัด
ป้องกันหวัดนะฮะ
หวัดทุกชนิดเลย
ครับ
หวัดนกหวัดซาหวัด2,000สารพัดอย่างได้หมดเลย
<laughs> ครับ คือ
อ่า
เชื้อหวัดนี้มักจะ ลอยอยู่บนอากาศค่อนข้างนานพอสมควร
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น จีนเขาก็จะใช้ คือจีนเขามันจะเป็นลักษณะเป็นห้องห้องเป็น คอนโดมิเนียม
อือฮึ
นะฮะเ
อือฮึ
ป็นตึกสูง
อ่า
นะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอา น้ำส้มสายชู
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตั้ง อยู่บนเตา น้ำส้มสายชู
เหมือนกับทุกวันนี้เตาที่เราทำแบบเตาหอมเตาหอมที่เราใช้ที่มีขายราคาไม่กี่ตังค์เนี่ยนะอาจารย์นะ
เตาหอมใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ ใช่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 แบบนั้นเลย
เออเขาทำยังไงฮะอาจารย์
นะฮะก็แทนที่ว่าเราจะใช้เทียน หอมไว้ข้างบนใช่ไหมฮะ
อืม นะฮะอ่าฮะ
หรือว่าจะเป็นไอ้น้ำหอมไว้ข้างบน
ค่ะ
นะฮะเขาก็จะใช้น้ำส้มสายชูใส่เข้าไป
ค่ะ น้ำส้มสายชู100%น้ำส้มสายชูแท้
แท้
แท้
นะฮะ
ใส่ลงไปไม่ต้องผสมน้ำเลย
ไม่ต้อง นะครับ
เดี๋ยวนะคะสมมตินี่เป็นโถอ่ะ
ครับ
ง่ายๆแล้วก็มันก็จะมีเตาอยู่ข้างล่างใช่ไหมอาจารย์ปกติเขาก็จะจุดแอลกอฮอล์
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็มันก็จะมีใส่เทียนข้างบนก็ได้หรือบางคนก็จะใส่น้ำแล้วก็เอาหยดน้ำหอมลงไปหน่อยนึง
ใช่ ครับ
นะคะไฟที่มันขึ้นมามันทำให้ความร้อนน้ำหอมก็จะระเหยในอากาศนี่คือทุกวันนี้ที่เราใช้กันเตาน้ำหอมแต่ที่อาจารย์บอกก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงโถตรงเนี้ยไม่ต้องใส่เทียน
ใช่ ครับ ครับ
ไม่ต้องใส่น้ำหอม
ใช่
ใช้ใส่น้ำส้มสายชูแทน
ใส่น้ำส้มสายชูแทน
และเตาตรงนี้แอลกอฮอล์ก็ยังจุดอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม จุดอยู่เหมือนเดิม
และไม่ต้องผสมน้ำเลย
ไม่ต้อง
อ๋อ
พอน้ำส้มสายชูพอเดือดปุ๊บ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มันก็จะระเหยออกมาเหมือนกัน
เป็นไอเหมือนกัน
เป็นอะไรเหมือนกัน
อืม
น้ำส้มสายชูเป็นตัวยาตัวหนึ่งที่ฆ่าเชื้อโรคได้ดีมาก โดยเฉพาะพวกไวรัสทั้งหลาย
เหรอ อ๋อเหรอฮะ
ฮะทีนี้มองพอระเหยมันก็จะระเหยบนขึ้นบนอากาศ
เออ ถูก
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
พอระเหยขึ้นบนอากาศปุ๊บมันก็จะทำไปฆ่าเชื้อบนอากาศได้
อ๋ออันนี้ในกรณีของไข้หวัด
นะฮะ ของไข้หวัด
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะ แต่ทีนี้ถ้ากรณีอย่างนี้ใช้ได้ไหม ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่า
อืม ค่ะ
เชื้อโรคตัวนี้มันจะติดต่อทางสัมผัสเยอะกว่า
อืม
ไวรัสตัวนี้นะ
ค่ะค่ะค่ะ
ติดต่อทางสัมผัสเยอะกว่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมว่าการล้างมือ
ค่ะ
นะฮะการล้างมือให้
ค่ะ
บ่อยนิดนึงนะฮะอย่ากินของดิบนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
อย่าเอาอะไรเข้าปากที่ไม่ใช่อาหารนะฮะพวกนั้น
ค่ะ
ดูแลพวกนั้นก็น่าจะเพียงพอ
แล้วก็ให้อากาศมันเปิดโล่งหน่อยอากาศมันถ่ายเทหน่อยเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูข่าวเนี่ยก็คือว่าแต่ละโรงเรียนเขาก็ปิด
มันเปิดมันถ่ายแท ครับผม ครับ
เพื่อทำความสะอาดพื้นที่
ทำความสะอาดพื้นที่
ดีไหมดีนะคะแต่ถ้าทำความสะอาดแล้วกลับมาเปิดอีกถ้าเผลอๆมีเด็กเป็นอีก
ครับอันนี้แน่นอน ครับ
มันก็จะอย่างเงี้ยไม่จบเพราะฉะนั้นทางที่ดีไหนๆก็ทำความสะอาดแล้วก็คือเปิดให้อากาศมันถ่ายเทด้วยถูกไหมคะมันจะได้ไม่มีการหมักหมมของเชื้อโรคอีกอืม
ใช่ ก็คือตัดตอนไปเลย ครับ เพราะว่าของเชื้อโรคใช่นะฮะ
ค่ะ
แค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ
เฮ้ยถ้าหากว่าเราอยู่ที่บ้านนะฮะ
ค่ะ
ช่วงระยะนี้ถ้าหากว่าคนไหนยัง จะไปนี่ไปนู่นเราก็กลัวเนาะ
ค่ะ
ก็อาจจะให้ทำพวกไอ้น้ำแก้ควยให้เด็กกินก็ได้
น้ำเก๊กฮวยเหรออาจารย์
ใช่นะฮะน้ำแก้ควยถ้าเด็กๆนะ
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า
อายุยังน้อยอยู่ใช้น้ำแก้ควย
ฮ่า
ถ้าให้ดีใช้แก้ควยป่า
อูเรายังจะหาได้อยู่เหรอคะอาจารย์เก๊กฮวยป่าเนี่ย
นึกออกไหมฮะ มีเข้าไปร้านขายยามี
ได้อยู่
ครับ
เรามีเทปเก๊กฮวยด้วยนะอาจารย์ที่อาจารย์เคยแนะนำเนี่ยออกอากาศไปแล้ว
แก้ควยใช่ ใช่ ใช่ ถ้าแก้ควยธรรมดามันจะแก้ควยดอกสีเหลืองๆแล้วก็ดอกใหญ่ๆ
อ่าใช่ ค่ะใช่
แก้ควยป่า
มันจะเล็ก
เกือบจะมองเห็นเกือบมองไม่เห็นรูปแก้ควยเลย
ๆอืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเล็กๆค้ำๆนะฮะแต่ชงออกมาได้กลิ่นหอมมาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ออกขมนิดนึง
อืม แต่เวลาชงก็ชงเหมือนกับเก๊กฮวยนั่นแหละ
นะฮะ ชงเหมือนแก้ควยถ้าว่ายังเด็กยังเล็กอยู่นะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าอายุโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งคุยกันได้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เริ่มอยากกิน ขมขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะใช้ กิมหงิงฮวยร่วมด้วยก็ได้
กิมอะไรนะฮะ
กิมหงิงฮวย
กิมหงิงฮวย ฮะ
กิมหงิงฮวย
ฮะ
แก้ควย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
กำเช่า
กำเช่า
นะฮะสามตัว
ฮะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้
สามตัว
อ๋อต้องผสมกันสามตัว
ครับได้
อัตราส่วนเป็นยังไงคะอาจารย์ เก๊กฮวย
แก้ควยสัก5 กรัมก็พอ
5 กรัมนะคะ
นะฮะ
กิมหงิงฮวยค่ะ
กิมหงิงฮวย5 กรัม
5 กรัม
นะฮะ
ค่ะ กำเช่า
กำเช่า1 กรัม
1 กรัมเอาทั้งหมดมา
มาต้มนะฮะต้มกำเช่าก่อน
ต้มนะฮะ อ๋อต้องต้มก่อนนะฮะ
ต้มกำเช่าก่อน
ค่ะ
นะฮะต้มกำเช่าให้เดือดเต็มที่
ค่ะ
นะฮะแล้วก็กินงิงหวยแก้หวยใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะใส่ลงไปพอน้ำเดือดสักพักหนึ่งก็เอาขึ้นมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พอให้เย็นนะผสมน้ำตาล
ค่ะ
นะผสมของหวานหวานนิดนึงเพราะเด็กๆเดี๋ยวนี้ชอบกินหวาน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้คุณยายนั่นนะมัน ถ้าผู้ใหญ่เรากินว่ารู้สึกหอมดีอร่อย
อือฮึอือฮึ
นะแต่ว่าถ้าเด็กๆเขามักจะบอกว่าขม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ลูกสาวผมว่าโอ้โหป้าป้าแค่คุยอะไรทำไมขมจัง
อืม ค่ะ
<laughs> นะฮะ
ค่ะ
ก็เด็กจะว่าขมนะเพราะฉะนั้นผสมน้ำตาลเยอะนิดนึง
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับ
แล้วก็ให้น้องดื่ม ดื่มต่างน้ำ
ถ่ายกินไปน้ำกินถ่าย
อ๋อดื่มต่างน้ำนะฮะ
เนินดามน้ำผสมจืดๆนิดนึงอย่าให้มัน
ค่ะ เข้มข้นเกินไป
เข้มข้นเกินไปนะฮะแล้วก็เดินตามนั้นไป
อืม ค่ะ
นะฮะ
แล้วสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรป้องกันหรือว่าเป็นแล้วรักษา
ใช้ได้ทั้งรักษาทั้งป้องกัน
สูตรนี้ อ๋อได้เลยนะคะ
ครับผม
จำกัดไหมคะว่าต้องเป็นเด็กอายุไม่เกินเท่าไหร่ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่
เด็กถ้ากินได้ก็โอเค
อ๋อถ้าดื่มน้ำได้ถ้าเด็กประมาณขวบสองขวบ
ใช่ถ้าว่าขนาด
อันนั้นมันเล็กไปไหมอาจารย์ ถ้าต่ำกว่า 3 ขวบเนี่ย
ยังให้ยังกินได้แต่ว่าถ้า5
อ๋อยังได้อยู่นะ
กรัมนี่อยู่ประมาณสัก5 ขวบ
5 กรัมนี่คือ5 ขวบนะฮะ
ประมาณ5 ขวบนะถ้าว่าเด็กขวบ2
ประมาณ 5 ขวบ
ขวบจะต้องลดลงมา
1 ถึง 2 กรัม
1 ถึง 2 กรัม
อ
นะฮะหรือว่าต้มืทีหนึ่งแล้วก็
ม
แบ่งกิน2-3 วันนะฮะ
อืม
ก็ไม่ซีเรียสถ้าว่า
ค่ะ
เรายังไม่เป็นอะไรเราก็กินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นี่คือ ป้องกัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแล้วนะฮะพักผ่อนอยู่ที่บ้านพยายามอย่าให้กินอาหารที่
อืม
เผ็ดร้อน
อืม
นะฮะ หรือ บำรุงมากเกินไป
อืม
นะฮะช่วงนี้ควรจะกินอาหารจืดๆนะฮะอ่อนๆ
อืม หลายคนบอกว่าลูกป่วยแล้วไปให้กินจืดกินอ่อนๆเดี๋ยวเด็กกินกับข้าวไม่อร่อย
ไม่ได้แปลว่าจืดแล้วก็ไม่อร่อย
อืม
นะฮะไม่ได้จืดผมว่ามีที่ฝีมือการทำมากกว่า
ค่ะ นี่อยู่ที่เสน่ห์ปลายจวักมากกว่าละไม่ได้อยู่ที่รสชาติของอาหารละ
ใช่ใช่ใช่ไหมอยู่ที่รสชาติของอาหารนะฮะ
อืมค่ะ
พยายามให้จืดนิดนึงอย่างเช่นพวก ต้มฟัก
อืมมันก็มีรสคือเอารสชาติกลมกล่อมแต่อย่าไปหนักเผ็ดหนักร้อน
นะฮะ ใช่
จะเป็นอย่างนั้นไปใช่ไหม่คะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจืดเป็นข้าวต้มอะไรขนาดนั้นก็ไม่ข่นาดนั้นอืม
ใช ใช่ ใช ใช่หรือต้มฟักก็ได้หรือต้มพวก
อืม
ถั่วเขียว
ค่ะ
นะฮะกลุ่มพวกยาเย็นพวกเนี้ย
ค่ะ อืม
นะฮะ
ถั่วเขียวนี่ได้อยู่นะคะอาจารย์
ถั่วเขียวได้อยู่นะฮะ
ค่ะ
ใบบัว
ค่ะ
ตัวหนึ่งที่เราเคยคุยถึง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ใบบัวก็หอมดี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ใช้ใบบัวทำเป็นอาหาร
ค่ะ
นะฮะต้มน้ำกินก็ได้
ค่ะ
นะฮะก็เป็นตัวหนึ่งที่ ช่วยได้พอสมควรนะฮะ
ค่ะ
หลักการของแพทย์จีนในการรักษาตรงนี้ก็คือขับเย็น
ค่ะ
นะฮะ คือขับเย็นขับชื้นนะครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าในตำรับนี้เนี่ยนะคะอาจารย์หาเก๊กฮวยป่าไม่ได้ใช้เก๊กฮวยธรรมดาที่เขาจำหน่ายกันได้ไหมฮะ
แก้ควยคืออย่างนี้แก้ควย
ค่ะ
ปกติเนี่ย ความเย็นไม่พอ
อืม
ความเย็นไม่ค่อยพอ
ค่ะ
ถามว่าได้ไหมถ้าหากว่าเด็กอายุ1 ถึง 2 ขวบ3 ขวบเพราะนั้นอาจจะใช้ได้
ค่ะ อืม
นะแต่ว่าถ้า4-5 ขวบผมเกรงว่าจะฤทธิ์ยาจะไม่พอถ้าหากว่าป้องกันไม่เป็นไรแต่ว่าถ้า
ค่ะ เป็นแล้ว
เป็นแล้วน่าจะไม่พอนะถ้าเป็นแล้วต้องมีกิมิงฮวยแน่นอน
น่าจะ อ๋อเดี๋ยวก่อนอาจารย์เดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติว่ายังไม่เป็นอะไรเนี่ยในเด็กเล็กๆเก๊กฮวยตัวเดียวก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่
จะเป็นเก๊กฮวยป่าหรือจะเป็นเก๊กฮวยบ้านก็ได้ที่เห็นเราเห็นดอกใหญ่ๆก็ได้ทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าฤทธิ์ของเก๊กฮวยป่าเนี่ยจะมีฤทธิ์แรงกว่าเก๊กฮวยธรรมดา
ใช่ ใช่
ถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นแล้วหรือเด็กอายุประมาณ4ขวบขึ้นไปแล้วอาจารย์บอกว่าเก๊กฮวยตัวเดียวเนี่ยไม่ไหวละ
ครับ
อาจจะต้องเพิ่มกิมเหงียงฮวยเข้าไปอีก5กรัม
ครับ
แล้วก็เพิ่มกำเช่าอีก1กรัม
ครับ
ถึงจะโอเคกับเขาเรียกว่าน้ำหนักยา
น้ำหนัก
ในอายุของเด็กในวัยนั้น
ใช่คือหญิงหวยกำเช่าเป็นอะไรที่
อืม ค่ะ
สูงอายุ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าที่บ้านมีอาม่าอากงอาม่าเนี่ยเขาจะรู้จักดี
ค่ะ อืม
นะฮะ ถ้าเด็กมีปัญหาขึ้นมาเมื่อไหร่เขาจะใช้หญิงหวยกำเช่า
อ๋อ
นะฮะหญิงหวยกำเช่าเป็นยา ฆ่า ไวรัสที่ค่อนข้างจะกว้าง
อืมเหรอฮะ
นะฮะฆ่าไวรัสค่อนข้างจะกว้าง
กิมหงิงฮวยเนี่ยนะฮะอาจารย์กับกำเช่า
ครับเพราะฉะนั้ น อีกอย่างหนึ่งก็คือ ยาสองตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ปลอดภัยในการใช้เพราะฉะนั้นถ้า
ค่ะ
เด็กๆมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ผู้สูงอายุมักจะบอกว่าท่องเป็นสุขเลย
กิมหงิงฮวยกำเช่าอ๋อเหรอฮะ
มีหวยกำเช่า ครับเพียงแต่ว่าถ้า
อ๋อ
เป็นแล้ว ลูกหลานเรากำลังเป็นอยู่นะฮะแล้วก็กำลังรักษาอยู่ก็ลองใช้ตำรับนี้ดูนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ผมกลัวว่าจะฤทธิ์จะไม่พอผมก็เลยเพิ่มไอ้ตัว
ก็
แก้หวยป่า
เก๊กฮวยไป ค่ะ
นะฮะใส่เข้าไปตัวหนึ่ง
เก๊กฮวยนี่มันมีฤทธิ์ในด้านพวกนี้ด้วยเหรออาจารย์
แก้หวยโดยเฉพาะแก้หวยป่าแก้หวยป่านี่ในการฆ่าไวรัสนี่ไม่แพ้
เหรอฮะ
กิมมิงหวย
อ๋อ
นะฮะ แต่ถ้าแก้หวยธรรมดานี่
ค่ะ
ตัวแก้หวยที่เราใช้กันอยู่นี่
ค่ะ
บำรุงสายตาบำรุงตับดีกว่า
อืมเอ๊ะอย่างนั้นถ้าเกิดว่าในช่วงที่มีการระบาดของไวรัสไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดก็ตามเนี่ยเราก็ดื่มน้ำเก๊กฮวยป่าเป็นประจำบ่อยๆก็น่าจะเป็นส่วนที่ช่วยได้หรือเปล่าอาจารย์
นะฮะ ช่วยได้ครับถ้าเป็นเด็ก
อืมเอาแล้วผู้ใหญ่ไม่ได้เหรอฮะ
ผู้ใหญ่คุณต้องเพิ่มเอา
เพิ่มปริมาณเพิ่มน้ำหนักยา
เพิ่มปริมาณเอา ใช่เพิ่มปริมาณยาแล้วก็เพิ่มปริมาณเอานะฮะอาจจะต้องใช้ไอ้พวกซาวฮิลพวกกว้างจ่องเข้ามาช่วยร่วมด้วย
อ๋อ ค่ะ อ๋อฤทธิ์ยาอาจจะคือฤทธิ์ยาเนี่ยเหมาะสำหรับเด็กได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอายุเป็นผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ในความหมายของอาจารย์ที่บอกว่าต้องเพิ่มต้องอายุเท่าไหร่ขึ้นไปให้25ขึ้น
นะฮะ จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้10 11 10 12ก็ขึ้นไปก็
อันนี้เราถือว่าเป็นผู้ใหญ่ละ
<laughs> ใช
คือน้ำห่นักยามันต้องไม่เหมือนเด็กละถ้าอายุประมาณ10ขวบขึ้นไปเอาเราเปรียบกันอย่างนี้ก็แล้วกัน
ใช่ ใช่ ใช่คือสมัยก่อนว่า2
นะฮะ
2 7 14ผู้หญิงกันนะ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ2 7 14เดี๋ยวนี้14ประจำเดือนมาประจำเดือนมาก็เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ใช่ไหม
ค่ะ อ่า
ผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้เหรอ
ค่ะมันไวอ่ะไม่14แล้วล่ะ
<laughs> ไป14 แล้ว
ว่า 11 12ประจำเดือนก็เริ่มมาแล้วนะฮะอาจารย์คะแล้วตำรับสามตัวนี้เก๊กฮวยป่ากิมเหงียงฮวยกำเช่าเนี่ยมีข้อควรระวังในการใช้ไหม
ใช่ คือสามตัวนี้จะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าสามตัวนี้ก็ยังเป็นยาเย็นอยู่
อือฮึ
นะฮะ ถ้าหากว่าเด็กกินแล้วมีการ เราเห็นว่าเด็ก นอนน้ำลายยืด
เริ่มเบื่ออาหาร
เริ่มเบื่ออาหารนะฮะก็หยุด
อืม อืมค่ะค่ะ
ครับ นะ ซ้ำตัวนี้ไม่ค่อยกระทบกับกระเพาะเท่าไหร่แต่กระเพาะเปราะมากกว่าแต่น้ำลายยืดบ่อย
ค่ะ นอนนอนแล้วก็น้ำลายยืดเป็นสายเป็นเส้นเนี่ยนะ
เออ ใช่
อ๋อถ้ามีอาการแบบนี้ก็หยุดได้แต่ถามว่าถ้าไม่หยุดมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมมันก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่ามันจะเย็นมากหน่อยเท่านั้นเองแต่มันไม่มีผลถึงขนาดทำให้เสียชีวิต
ก็หยุดเลย ก็ไม่เป็นไร ใช่ ใช่ ไม่มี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 
ถูกไหมคะอาจารย์
ไม่มี
อาจารย์แล้วอย่างสมมุติว่าหลายๆท่านบอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยข่าวบอกว่าโรงเรียนที่นั่นก็ปิดโรงเรียนที่นี่ก็ปิดผู้ปกครองหลายๆคนก็บอกว่าคือรู้ว่ามันไม่อันตรายนะแล้วก็ฟังรายการเราดูรายการเราอาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปคิดอะไรมาก
นะ ครับ
ก็พยายามจะสอนวิธีล้างมือก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะแล้วก็รู้ว่ามันไม่อันตรายแต่ว่าอยากจะต้มอย่างเงี้ยให้ลูกหลานเอาใส่กระติกไว้ไปดื่มที่โรงเรียนกันไว้ก่อนพอไหวไหมอาจารย์
ดีครับ
เห็นด้วยใช่ไหมอาจารย์เห็นด้วยใช่ไหม
ผมก็ทำอย่างนี้อยู่ ผมก็ทำอยู่
อ๋อเหรอฮะ
<laughs> ครับ
อื
<coughs> เมื่อมีข่าวขึ้นมาผมก็ทำมาเอาให้ลูกสาวนะฮะแล้วก็แทนที่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าผมว่าเอาเป็น
ม อืม ใส่กระติกน้ำให้ลูกๆซะ
ใส่กระติกน้ำไว้ ใช่
อ๋อดื่มต่างน้ำแทนน้ำได้เลย
นะฮะ ได้เลยได้เลยได้เลย
อื
นะฮะ
ม ค่ะ
ได้เลยนะฮะใส่น้ำแข็งใส่อะไรได้
ค่ะ อ๋อปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ารสชาติมันอาจจะคือเด็กๆอาจจะไม่ชอบแต่มันก็ไม่ใช่ว่าขมอะไรมากนะมันพอได้อยู่แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ของหวานที่น้องๆเขาจะนิยมชมชอบเท่านั้นเอง
นะฮะ ใช่ ไม่ได้ขม ใช่ ใช่
นะคะเราก็อย่าไปบอกว่าเป็นยา
อ่าใช่
เราบอกเป็นน้ำเก๊กฮวย
น้ำแก้ควย
น้ำเก๊กฮวยสูตรพิเศษ
ใช่
เราจะไปบอกเป็นยาเด็กนี่พอขึ้น
ก็อย่าว่าโดนบ่นหน่อย
อาจารย์เด็กเนี่ยพอบอกยาปุ๊บเนี่ยเขาส่ายหัวก่อนเลยนะอร่อยอร่อยไม่รู้ไม่รู้แล้วแต่พอบอกยาปุ๊บนี่ไม่เอาอย่างเดียวเลย
<laughs> ใช่เนี่ย
นะคะ
ลูกสาวจะบ่นแค่คุยอะไรของป้าป้าทำไมดูขมจัง
นะคะอ่านอย่างนั้นอ้อยบอกสูตรอีกทีนึงเผื่อบางท่านอาจจะไม่ทันจดนะคะก็มีเก๊กฮวยแต่อาจารย์ย้ำว่าต้องเป็นเก๊กฮวยป่าถึงจะดีที่สุดนะคะ อันที่สองเก๊กฮวยเนี่ยใช้5กรัมปริมาณน้ำหนักยานะคะเก๊กฮวยป่า5กรัมกิมเหงี่ยงฮวย5กรัมนะคะแล้วก็กำเช่า1กรัมนะคะเอาทั้งหมด เอามาต้มโดยที่จะต้องต้มกำเช่าก่อนเอากำเช่าไปต้มก่อนให้เดือดจากนั้นก็ใส่เก๊กฮวยป่ากับกิมเหงียงฮวยเข้าไปนะต้มน้ำเดือดพอเย็นพออุ่นๆหน่อยแล้วก็มาผสมน้ำตาลก็แล้วแต่ว่าความหวานจะชอบแบบไหนนะคะแล้วก็เอามาดื่มต่างน้ำถ้าเกิดหวานมากก็อาจจะผสมน้ำอุ่นให้มันเจือจางหน่อย
ครับ ครับ
นะคะอันนี้สามารถทำให้เด็กทุกคนเนี่ยดื่มได้เลย
ใช่
นะคะดื่มได้นะคะ
คือถ้าบางทีเราอาจจะใช้ พวก ฮิบูบอยพวกอะไรพวกนั้นก็ได้นั่นท่านผสมใช่
เอาผสมให้มันมีรสหน่อยนึง
ใช่ใช่
นะคะคือเด็กนี่บางครั้งก็ต้องหลอกล่อสารพัดอย่าง <laughs> ก็อย่างที่บอกค่ะเด็กพอเราบอกว่า ชอบผักไหมไม่ชอบนะคะส่ายหัวพอเห็นผักใบเขียวๆนี่ส่ายหัวก็เป็นแถวแต่ถ้าเราลองเอาผักเนี่ยไปชุบแป้งแล้วมาทอดโอ้
ครับ เทียไทย
นะ เขาเรียกว่า บางครั้งพอทำเสร็จแล้วผู้ใหญ่ไม่ทันหยิบมันหมดไปแล้ว นะเพราะฉะนั้น
ครับ
เรามีลูกมีหลานเราต้องบางครั้งมันก็ต้องมีกุศโลบายที่จะหลอกล่อเด็กๆนะคะแต่ว่าวิธีนี้อ้อยว่าเราป้องกันไว้ค่ะเพราะว่าอย่างที่เราคิดกันนะคะว่าสมมุติว่าเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการล้างมือก็ดีการออกกำลังกายก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยนะคะแต่ว่า
ครับ
เด็กไปข้างนอกแล้วเนี่ยผู้ปกครองหลายๆคนก็อาจจะกังวลว่าลูกเราล้างมือก็แล้วไม่ใช่ของร่วมกับคนอื่นก็แล้วเอ๊ะแต่มันจะติดไหมแล้วถ้าติดแล้วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอ้อยว่า เราก็ลองทำแบบนี้นะคะเป็นเครื่องดื่มนะคะแล้วก็เอาใส่กระติกน้ำให้น้องเขาไปดื่มที่โรงเรียนก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะป้องกันได้ในระดับหนึ่ง ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะคะสิ่งที่อาจารย์มักจะพูดตลอดเวลาก็คือว่าต่อให้ยาดีขนาดไหนการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตก็สำคัญด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะมองข้ามไม่ได้นะคะการให้เด็กออกกำลังกายให้เด็กมีภูมิคุ้มกันเพราะเราสังเกตดูนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วอาการป่วยเนี่ยมันจะไปเกิดกับเด็กที่อาจจะหรือว่าตัวเราเองเนี่ยบางครั้งเราไม่ต้องไปดูเด็กค่ะเราดูตัวเราเองเป็นหลักก็แล้วกันเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายคุณรู้สึกอ่อนแอเนี่ยคราวนี้โรคมันจะมาละนะคะ เป็นหวัดบ้างเป็นภูมิแพ้บ้างเป็นหอบหืดบ้างสารพัดสารพันอย่างเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะโรคต่างๆเหล่านี้มันก็จะมาเยือนไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีการระบาดหนักขนาดไหนก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเราเองนะคะการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะถ้าปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตแล้วมันยังไม่ดีขึ้นโอเคค่ะเราอาจจะใช้ศาสตร์การแพทย์เข้ามาร่วมด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะคุณหมอชลัดงามศรัทธาหรืออาจารย์ปิงนะคะอ้อยคเนพรพิทักษ์พงษ์และทีมงานลาไปก่อนกลับมาพบกับรายการคลินิกไทยจีนได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาโดยประมาณวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ